สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นทักษะการเดาะตะกร้อด้วย เข่านะครับผม การเดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับผม ลักษณะการเดาะท่าทางเดี๋ยว ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ การยกเท้านะครับ ยกเข่าขึ้นปึ๊บ ยกเข่าขึ้นให้ขนานกับพื้นนะครับผม ยกขึ้น ให้ขนานกับพื้นที่สุดครับ เข่าบริเวณเข่าขนานกับช่วงเอวลักษณะนี้นะครับ ข้างหนึ่งปุ๊บยก การเดาะนะครับ ยกสลับเข่าซ้ายขวา สลับเข่าซ้ายขวานะครับ ท่าทางการเดาะลักษณะนี้แขนทั้งสองข้าง ประกอบยกขึ้นเล็กน้อยเพื่อช่วยในการ ประคองหรือว่าช่วยในเรื่อง balance สมดุลของร่างกายนะครับเดี๋ยวขอลูกตะกร้อนะครับ การเดาะตะกร้อด้วยเข่านะครับ จุดสัมผัสของลูกตะกร้อกับเข่านะครับ จังหวะที่ยกเข่าขึ้นปุ๊บ ลูกตะกร้อจะสัมผัสกับเข่าบริเวณที่ ไม่ใช่เข่าตรงนี้ครับ บริเวณหน้าขาที่เลยจากเข่ามาเล็กน้อยครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณ1ฝ่ามือครับลักษณะนี้ พยายามยกเข่าให้ขนานกับพื้นที่สุดครับ ต่ำไปตะกร้อไปข้างหน้าครับ สูงไปตะกร้อเข้าหาตัวนะครับ ขนานกับพื้นจะตะกร้อจะขึ้นแนวดิ่งครับแบบฝึกนะครับเหมือนเดิมเลย เริ่มจากง่ายไปยาก เริ่มจากท่าทางก่อน จากท่าทางสลับซ้ายขวายกเข่าสลับซ้ายขวา โอเค เมื่อเรา ทำไปเรื่อยๆครับจนคิดว่า เคเข่าเราเริ่มยก ขนานกับพื้นแล้วต่อเนื่องแล้วนะครับ อันนี้ใช้ตะกร้อนะครับ ตีไปที่เข่านะครับยกเข่าขึ้นปุ๊บ ใช้ตะกร้อตีที่เข่าหนึ่งครั้งเอาวาง ยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมาตีแล้ววางนะครับ ยกตีแล้ววาง ยกตีแล้ววาง เป็นการฝึกที่ให้รู้เรื่องจุดสัมผัสนะครับกับ ตะกร้อนะครับของเข่านะครับปึ๊บ ปึ๊บสลับซ้ายขวานะครับ โอเคต่อไป ไปฝึกต่อไปนะครับยากขึ้นนิดนึงนะครับ ในการเดาะหนึ่งครั้งแล้วจับนะครับลักษณะนี้ดูนะครับ ปึ๊บจับ ปึ๊บจับ ที่สำคัญนะครับ การเดาะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบยกขึ้นสูงมากรอจังหวะตะกร้อลอยต่ำลงมาดูนะครับ โยนปุ๊บจังหวะตะกร้อลอยลงมาจับปึ๊บ จังหวะตะกร้อลอยลงมาเดาะหนึ่งครั้งจับ ลอยลงมาปุ๊บหนึ่งครั้งจับลอยลงมาปุ๊บหนึ่งครั้งจับนะครับ เมื่อชำนาญแล้วเรา เลือกลองเล่นสองข้างแล้วจับดูนะครับ หนึ่งสองจับ หนึ่งสองจับนะครับ หนึ่งสองจับ ขยับพยายามขยับหาลูกตะกร้อนะครับ บางครั้งทิศทางในการเดาะอาจจะเบี้ยวไปซ้ายไปขวาเราพยายามขยับนะครับ เคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ใช้เท้าให้ได้มากนะครับที่สุดนะครับพยายามให้ลูกตะกร้ออยู่ด้านหน้าตลอดนะครับ เวลาเดาะนะครับ โอเคก็ ใครที่เริ่มจากหนึ่งสองชำนาญแล้วก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ใครที่ จะเดาะต่อเนื่องเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ ก็ใช้ในการฝึกนะครับ โอเคสำหรับคลิป ในการฝึกการเดาะตะกร้อด้วยเข่าก็มีเพียงแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ